ของคนไทยทั้งประเทศที่ทีมไทยฟีนิกซ์ฟอร์ดสามารถควา้าแชมป์ฟีฟายเวิลด์ซีรีส์ประจำปี2021มาได้สร้างชื่อเสียงและเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่และกล้าบอกได้เต็มปากว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆสวัสดีเพื่อนๆชาวกาลินาฟีฟายทุกคนนะคะอยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะคนไหนที่ดีใจหลังรู้ว่าทีมไทยชนะก็มาช่วยกันกดไลค์บอกกันหน่อยนะคะพี่มินนี่ยิ้มลั่นบ้านเลยค่ะ จากการแข่งขันที่ผ่านมาเราได้เห็นทั้งทักษะฝีมือการตัดสินใจสกิลเพยระดับโลกกันมาแล้วแต่เพื่อนๆได้ทันสังเกตกันบ้างไหมว่าเหล่าผู้เล่นเขามีเทคนิคและใช้คอมโบทักษะอะไรถึงคว้าแชมป์มาได้นะคะซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหากันเนี่ยไปดูอัปเดตใหม่กันก่อน ไหนๆก็เว r ร์ s ซีรีสแล้วเนี่ยไปดูชุดประจำปีนี้ก็เลยดีกว่ากับ b a y f o นเ l น n g e r นะคะถึงวันนี้วันที่5มิถุนาย,ยนวันสุดท้ายเท่านั้นนะคะซึ่งเข้ามาในหน้ากิจกรรมแล้วเนี่ยมันจะให้เราเลือกของที่ไม่ต้องการออกไป2ชิ้นหลังจากนั้นทำการสุ่มด้วยเพชรนะคะและเพชรจะค่อยๆเพิ่มมูลค่ามากขึ้น และพี่มินก็เหมาหมดตู้กันเลยทีเดียวนะคะใช้ไปทั้งหมด3,151เพชรนะคะหรือประมาณ1,000บาทนิดๆแต่ก็ถือว่าเป็นชุดที่เท่และน่าเก็บมากเลยค่ะ ไห,ไหนชุดผู้ชายก็เท่แล้วเนี่ยจัดไปอีกสักชุดเป็นไงล่ะกับชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะกิจกรรมถึงวันที่6มิถุนายนเท่านั้นนะคะเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเลือกของที่เราอยากได้มากที่สุดนะคะหลังจากนั้นนะคะใช้เพชรหมุนเรื่อยๆนะคะจนกว่าชุดสีแดงจะออกนั่นเองซึ่งมูลค่าของเพชรก็จะค่อยๆมากขึ้นนะคะหรือเราจะหมุนให้ได้โทเคนแล้วเก็บสะสมไปแลกของรางวัลภายในก็ได้ซึ่งของรางวัลครั้งนี้เนี่ยมีเยอะและคุ้มมากๆค่ะ และพี่มินก็เหมาหมดตู้อีกเช่นเคยนะคะซึ่งอยากจะบอกว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นหมวกผ้าปิดปากหรือว่าเสื้อเนาะเหมาหมดตู้ใช้ทั้งหมด1,853เพชรหรือประมาณ620บาท มีชุดผู้ชายแล้วก็ต้องมีชุดผู้หญิงด้วยสิกับรวมพลเหล่าจักรกลน,นะคะกิจกรรมถึงวันที่9มิถุนายนนี้เท่านั้นซึ่งพี่มินก็หมุนไปทั้งหมด3ครั้งนะคะเราสามารถเอาโทเค็นมาแลกได้นะคะโดยประมาณ1,800เพชรนะคะหรือประมาณ600กว่าบาท ไม่เพียงแต่ทีมไทยฟีนิกซ์ฟอสจะนำความสำเร็จกลับมาแต่เรายังสร้างสถิติใหม่ที่โลกต้องจาลึกไม่ว่าจะเป็นเทตทวิตเตอร์คนดูสตรีมสดพร้อมกันทั่วโลกกว่า5ล้าน4แสนคนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ทีมไทยยังเป็น MVP ระดับโลกและคว้าบูญ่าได้ถึง4เกมโอ้โหดีใจกันเก็บทรงนิดนึงนะ นอกจากนี้ทีมไทยยังสร้างคะแนนทิ้งห่างแบบสูงริบเลี่ยวยากเกินกว่าที่จะมีใครมาโค่นสถิติลงได้แต่ต้องขอยอมรับจริงๆว่าตัวแทนของแต่ละประเทศก็ได้เป็นตัวตึงและทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดจนวินาทีสุดท้ายซึ่งทีมไทยก็คว้าบูย่ามาได้ถึง4ตาจากการแข่งขันหกอบด้วยกันพ่มินก็จะมาวิเคราะห์เทคนิคที่ระดับโลกเขาใช้กัน ซึ่งมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่มินนะคะผิดพลาดตรงไหนก็มาบอกกันได้การคว้าชัยชนะมาภาพรวมคะแนนต้องสูง <laughs> คะแนนความอยู่รอดและคะแนนการสังหารคนได้เยอะอย่างเช่นทีมเชรคิวที่คว้าบูย่าไปถึง2ตาแต่พวกเขาลับสังหารคนได้เพียง9คนเท่านั้นจึงเป็นสาเหตุที่ลำดับของพวกเขายังเป็นรองกับประเทศอื่นเ <laughs> ทคนิคของแชมป์ระดับโลก ในช่วงตาแรกเราจะเห็นทีมฟีนิกซ์ฟอร์สนะคะแทบไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลยตอนแรกพี่ก็คิดว่าโอ้โหระดับโลกทั้งทีทำไมถึงมาแคมป์ที่ไหนได้ไม่ใช่นะคะเขาหลีกเลี่ยงการประทะในช่วงแรกนั่นเป็นเพราะว่าเขาจะต้องรักษาคะแนนการอยู่รอดนั่นเองค่ะใครอยู่นานก็ยิ่งได้คะแนนมากกว่าถ้าตายก่อนเนี่ยแปลว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้คะแนนเพิ่มเลยนะคะอย่างที่2ก็คือทีมฟีนิกซ์ฟอร์สเนี่ย เขามีการคาดการงวงไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะมันจึงเป็นสาเหตุที่ทําไมพวกเขาถึงไม่ต้องเดินทางไปไหนเนื่องจากวงมันอยู่กับพวกเขาตั้งแต่แรก <Wow. S 1> หลังจากที่รักษาตัวและรอวงบีบอยู่ตั้งนานในที่สุดทีมไทยก็ได้แสดงฝีมือให้ทุกคนเห็นกับการกวาดคิวไปถึง10คิวนั่นก็คือการเก็บคิวในช่วงท้ายและคว้าตําแหน่งบูย่าไปในตาแรกและในการแข่งขันรอบสุดท้ายจะเห็นได้ว่าทีมฟีนิกซ์ฟอร์ดได้เข้าไปในวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ เทคนิคที่3การยึดวงก่อนใครมันจะทําให้เราไม่ต้องเดินทางไปไหนเสี่ยงการบาดเจ็บรวมถึงเราสามารถเก็บคนที่พยายามเข้าวงมาได้อย่างฟรีๆและเป็นสาเหตุที่ได้คว้าบูย่ามาในตาสุดท้าย และทีมไทยก็สามารถล้างคำสบประมาทได้ทั้งหมดเมื่อการแข่งขันรอบที่4จะเห็นได้ว่าทีมไทยกำลังต่อสู้กับทีม FR และอย่างที่เรารู้กันดี1คนจะสามารถไปสู้4คนลุมได้อย่างไรแต่อยากให้สังเกตเห็นจังหวะนี้ที่ทีมไทยล้มไปแล้ว2คนด้วยกัน เราจะได้เห็นทีมเวิร์กที่ได้ฝึกเล่นกันมาอย่างยาวนานไม่ต้องกูดไม่ต้องสั่งก็รู้ใจกัน <Hey. S 1> จะสังเกตเห็นได้ว่าอีกทีมหนึ่งห่วงแต่ชุบเพื่อนเท่านั้น <Hey. S 1> ในขณะที่ทีมไทยของเราเลือกที่จะสู้ต่อโจน,นะเลือกที่จะช่วยเพื่อนโดยการโครบยิงในระยะไกลโดยการใช้สไนเปอร์ สังเกตเห็นวินาทีนี้ดีๆมีคนเข้ามาชาร์จโจ้นะแต่โจ้นะก็ยังเลือกที่จะไปช่วยเพื่อนที่กำลังใช้ลูกซองในการเข้าชาร์จเมื่อเห็นว่าอีกทีมหนึ่งล้มแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะได้มาโฟกัสกับศัตรูที่เหลือรอดเพียงคนเดียวได้และจังหวะนี้ก็เป็นทีมไทยที่ชนะศึกในครั้งนี้ไปและไม่ต้องเสียสมาชิกในทีมเลยสักคนทั้งๆที่ในตอนแรกเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบก่อนแท้แท wow. เรามาดูเทคนิคของตัวตึงอันดับที่2อ,อย่างทีมลาวกันบ้างจะเห็นได้ว่ามีศัตรูซ่อนอยู่ข้างบนถึง3ตัวด้วยกันและนี่คือทิกของการขึ้นชาร์จบ้าน2ชั้นนั่นเองจะเห็นได้ว่าพวกเขาโถมขึ้นไปทีเดียวหลังศัตรูล้มแล้วเขาตามด้วยระเบิดเพื่อการการชุบนั่นเองจากนั้นให้รีบซ้ำค่ะเพื่อเก็บจำนวนคิวให้ได้มากที่สุดเมื่อเห็นว่าศัตรูเนี่ยวิ่งออกไปข้างนอกแล้วเขาก็โถมไปทีเดียว เมื่อศัตรูในบ้านตายข้างนอกตายก็กลายเป็นว่าทีมราวก็ได้คิวไปอย่างสวยๆนอกจากนี้ยังไม่พอพี่แกเขายังไปขึ้นชาร์จบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีจํานวนคนถึง3คนด้วยกันทีม VIP เริ่มรู้สึกไม่โอเคที่มีทีมราวอยู่ข้างล่างบ้านจากนั้นให้ลองสังเกตเห็นวินาทีนี้ค่ะทีมลาวใช้ระเบิดในการจู่โจมทําให้ข้างบนดาวไปถึง2คนกลายเป็นเหลือแค่ตัวเดียวหลังจากนั้นพยายามขึ้นชาร์จและจังหวะนั้นแหละเห็นไหม จะเห็นได้ว่าสตูรีบกลางไอวอลมาปิดเมื่อชุบเพื่อนในขณนะดเดียวกันคนที่อยู่ข้างล่างนั้นใช้การเจาะวงโคโน,โนที่สตูเปิดอยู่ยเมื่อวงแตกแล้วก็ได้ทําการขึ้นไปชาร์จอีกครั้งหนึ่งและสตูที่ไม่เหลืออะไรกําบังแล้วก็โดนเจ็บคิวไปอย่างสวยๆ <S <S ถ้าหากที่มินอ่านออกเสียงผิดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วย ซึ่งทีมลาวเป็นทีมที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวที่มีจํานวนคิวสังหารเนี่ยเป็นรองเพียงประเทศไทยเท่านั้นและแทาทีมลาวสามารถคว้าบูญย่ามาได้สักหนึ่งตาคะแนนก็คงจะสูสีกับทีมไทยเป็นแน่แท้<อ>เสียดายจังเลยที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นการต่อสู้ที่มันและสูสีของสองทีมนี้<อ>การที่จะคว้าชัยชนะมาได้นอกจากจะต้องใช้สกิลเพ์สกิลทีมเวิร์กหรือเทคนิคต่างๆแล้วมันยังมีเรื่องของทักษะตัวละครเข้ามาเกี่ยวด้วยจากที่พี่มินสังเกต จะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศจะมีการเปลี่ยนคอมโบไประหว่างทางในขณะที่ทีมไทยของเราใช้คอมโบเดิมตั้งแต่ต้นจนจบเกมเพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่ากับคอมโบนักแข่งที่ระดับโลกเขาเลือกใช้กันดีกว่าเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังนะไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนฟังไปก่อนสังเกตไปก่อนมาสังเกตดูทีมนี้กันดีกว่าค่ะว่าเขาใช้คอมโบทักษะอะไรบ้างจากเท่าที่เห็นก็มีแม็กซิมโมโค โคโนและก็เคนลี่ซึ่งเขาใช้ทักษะเดียวกันทั้งทีมเลยค่ะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเนื่องจากโคโน่และโมโคเนี่ยใช้ทักษะแบบทีมและมีเคลลี่และแม็กซิมเข้ามาเพื่อใช้ทักษะกับตัวเองซึ่งแม็กซิมในแพทนี้เนี่ยมีความสําคัญเป็นอย่างมากเลยในตอนที่เราเลือดลดเนี่ยบางกี่การปั๊มยาช้ามันไม่ทันกับจังหวะที่สตูสวนมาค่ะถ้าหากมีแม็กซิมก็จะช่วยลดข้อจํากัดนี้ไปได้ มาดูสกิลของทีม f r กันบ้างนะคะถึงแม้ว่าไม่ได้เฉิ่ฉายอะไรมากแต่เขาก็เลือกคอมโบมาได้น่าสนใจทีเดียวนั่นก็มีายาโตะแล้วก็ดาชานะคะซึ่งดาชานี่มีประโยชน์มากๆหากเล่นในด่านทะเลทรายลดความเสียหายที่ได้ตกจากที่สูงนะคะโอเคนอกจากนี้สมาชิกในทีม f r ก็มีการเลือกสกิลของโอลิเวียเข้ามาด้วยนะคะ <Okay. S 1> ขเ,เขาอาจจะไม่ถนัดในการต่อสู้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะบุกกันทีเนี่ยเขาจะบุกมาเป็นทีมค่ะจะเห็นได้ว่าตอนที่ เดอะคูต <the> ของเราจนมุมเนี่ยพวกเขาเนี่ยโถมกันมาถึง4คนพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ oh. และเนื่องจากพวกเขามีสกิลของโอลิเวียเนี่ยแหละค่ะเป็นข้อเสียทําให้พวกเขาห่วงชุบแต่เพื่อนมากเกินไปเ oh, <no. S 1> นื่องจากสกิลของโอลิเวียหลังมีการอัปเดตแพทแล้วเนี่ยเวลาชุบเพื่อนทีเพื่อนได้รับเลือดเพิ่มถึงครึ่งหลอดด้วยกันไม่ใช่แค่ทีม FR นะคะที่มีการใช้สกิลของโอลิเวียเข้ามาทีม SEE ก็มีเช่นกันถึง2คนด้วยกัน นอกจากนี้นะคะที่น่าสนใจเนี่ยเขาได้เลือกใช้สกิลของอันวาโลค่ะที่จะช่วยเพิ่มดาเมจของระเบิดนะคะรวมถึงรัศมีที่ระเบิดจะกระจายได้ซึ่งทักษะนี้เนี่ยกลายมาเป็นที่นิยมในแผทนี้ค่ะเนื่องจากมีระเบิดสูตรแล้วนั่นเอง แล้วมาดูทักษะของคนในทีมอีกนะคะเขาใช้สกายเลอร์กับลอล่าค่ะสกายเลอร์เนี่ยจะช่วยเจาะไอวอลได้เร็วขึ้นแล้วก็เพิ่มเลือดเวลาตั้งไอวอลด้วยนะคะส่วนลอล่าเนี่ยไม่ว่าเป็นปืนไหนก็ตามที่มีสโหปจะช่วยทําให้ยิงแม่นขึ้นจะเห็นได้ว่าเขายิง หัวของสปตูเนี่ยได้ทันทีเลยนะคะและจังหวะนี้จะเห็นได้ว่าทีมลาวเนี่ยจำเป็นจะต้องหนีค่ะเขาเลือกที่จะไม่ชุบเพื่อนและเปิดวงโคโนโเพื่อให้มีโอกาสนะคะมีจังหวะเวลาที่จะหนีออกมาได้เพราะเครื่องดีดมันดีดออกมาช้านั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะทีมนี้ก็ยังมีทักษะของลาฟาเอลที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยอยากจะบอกว่าเป็นการอัปเดตแพทที่ค่อนข้างดีเลยค่ะมีใครหลายๆคนในแมตช์นี้เนี่ยใช้กันเยอะมากๆเลยนะคะกับการเก็บจุดนะคะรวมถึง ตูที่ยิงดาวไปแล้วเนี่ยเลือดก,ก็จะลดมากขึ้นนั่นเองนอกจากนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าบางทีมเนี่ยมีการใช้สกิลคล้ายๆกันแล้วก็มีของงอคงเข้ามาด้วยมาดูคอมโบลองแชมป์กันบ้างดีกว่านะคะกับทีมลาวนั่นเองค่ะจะเห็นได้ว่าเขาก็ใช้ทักษะที่คล้ายๆกันนะคะมีโคโนมีโมโคยาโตอันวาโลมีลาฟาเอล และคนนี้นะคะจากที่พี่สังเกตเห็นเนี่ยเขาจะชอบใช้เวกเตอร์นะคะเขาจึงเลือกเอาทักษะของแม็กซิมมาเนื่องจากเขาจะต้องต่อสู้ระยะประชิดเขาไม่มีเวลาพันยาขนาดนั้นค่ะและเราไปดูถึงคอมโบแบบแชมป์โลกกันบ้างดีกว่า อย่างที่พี่มินบอกนะคะทีมไทยไม่ได้เปลี่ยนคอมโบระหว่างทางเลยโดยเดอะคูดใช้คอมโบของโคโน่บุฟฟาเคลลี่โมโคในขณะที่โจโนะนะคะใช้คล้ายกันเลยเป็นโคโน m แม็กซิมเคลลี่โมโคและต่อมาในส่วนของเด็กหลงนะคะใช้โคโน m แม็กซิมไฮโตโมโคค่ะ เช่นเดียวกันกันกบของแลมโบนะคะ2คนนี้ใช้เหมือนกันเดะเเลยนั่นแปลว่าให้เรามีคอมโบในดวงใจสัก1อันเราสามารถใช้ได้จนจบเกมเลยซึ่งโคโน่เนี่ยก็เคยช่วยชีวิตไว้หลายรอบนะคะถ้าหากทางโคโน่ไม่ทันเนี่ยทีมเราอาจจะแพ้ด้วยระเบิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นพี่ก็จะสรุปคอมโบของนักแข่งของทีมไทยกันอย่างแรกคือมีโคโนกับโมโคกันทุกคนเลยนะคะอย่างที่2เนี่ยเดอะคู oup, ใช้วูฟล่าเพียงคนเดียวหลังจากนั้นใช้แม็กซิมมาลัวลและก็ได้เลือกเคลลี่มาในตำแหน่งที่เป็นคนชาร์จนะคะส่วนคนที่อยู่ไกลๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นไฮโตะในการจ่อกเกาะแทนเพราะฉะนั้นพี่ก็จะสรุปนะคะ5ตัวละครฮิตระดับโลกเนี่ยหลักๆเลยมี โคโน่แม็กซิมเคลลี่ฮยาโตะแล้วก็โมโคนั่นเองค่ะ <Wow. S 1> ซึ่งต่อจากนี้นะคะจะเป็นการรวมตัวละครที่นักแข่งระดับโลกเลือกใช้นะคะโดยสกิลกดใช้เนี่ยครั้งนี้ไม่มีอัล็อกแล้วนะคะส่วนทักษะจําเป็นก็อย่างที่ขึ้นไว้เลยมีทั้งหมด6ตัวและในส่วนสกิลมาแรงนะคะมีด้วยกัน3ตัวค่ะนั่นก็คือลาฟาเอลโอลิเวียและอันวาโลค่ะที่น่าประทับใจก็คือโอลิเวียได้เข้ามาในสนามแข่งสักทีนะคะ และที่เป็น MVP ของเรานั่นก็คือบูฟ่าที่ The ะ o ู e เลือกใช้นั่นเองเมื่อเราได้เห็นคอมโบทักษะของแต่ละทีมแล้วมันยิ่งทำให้พี่รู้สึกสนุกกับกันต่อสู้ในครั้งนี้มากกับการที่ทีม Phoenix f o r ์สนะคะได้เจอกับทีมลาวเป็นการต่อสู้ที่อย่างมันน่ะลองแชมป์กับแชมป์มาสู้กันอยู่นะคะทุกคนเนี่ยทีมนี้นะคะเลือกที่จะยิงสวนไปและกลายเป็นว่าสไนเปอร์นะคะช่วยโคบเพื่อนไว้ได้สำเร็จ แต่ในตานี้นะคะเรากลับเสียบูญญาให้กับทีม head Q ค่ะเนื่องจากทีม head Q อยู่ในวงที่ได้เปรียบกว่านั่นเอง <S <S นอกจากนี้นะคะพี่มินก็อยากให้เพื่อนๆและน้องๆทุกคนเนี่ยได้ลองสังเกตเห็นว่าแต่ละคนนะคะเขาใช้ทักษะคอมโบอะไรกันบ้าง แต่ที่บอกนะคะที่แบบอเม z i n g จริงๆก็คือโอลิเวียเนี่ยแหละคะ่ะจากเป็นตัวละครที่เกือบจะถูกลืมไปแล้วนะคะแต่หลังจากมีการอัปเดตแพทใหม่เนี่ยกลายเป็นว่ามีทักษะของหลายคนนะคะเลือกใช้แต่ก็ต้องระวังนะคะไม่ใช่ห่วงแต่ชุบเพื่อนมากเกินไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ติดตามทุกคนได้เลือกเอาสกิลคอมโบทักษะระดับโลกไปใช้กันดูนะรวมถึงเทคนิคต่างๆที่พี่มินสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเทคนิคที่ดีมากนะคะก็เอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่มินด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามินกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่